การสู้รบกันในฝั่งเมียนมาแล้วห่างจากชายแดนไทยไปแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วยิงกันตูมตามเลยคือการสู้รบกันแบบนี้นะเกิดขึ้นต่อเนื่องมันอาจจะมีหยุดไปพักหนึ่งตอนแผ่นดินไหวใช่ไหมที่เขาโอเคหยุดยิงกันไปจะได้ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแต่พอตรงนี้มันซาลงไปอ่ะเขาก็เปิดฉาก
ค่ะ ใช่
พาเลทกันอีกรอบหนึ่งโครมครามกันเลยนะฮะอันนี้ทหารไทยเขาดูอะไรหลายคนเขาบอกเฮ้ยดูอะไรกัน เขาเฝ้าสังเกตการณ์
เขาสังเกตการณ์ว่าถ้าเกิดมีใครข้ามมาหรือว่ามีกระสุนมีอะไรข้ามมาเขาจะได้จัดการได้ถูกค่ะ
ถูก นี่คือตรึงกำลังกันอยู่นะครับท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นชายแดนไทยเมียนมา ตรงข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยเฉพาะกิจราชมนูโดยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่35และตำรวจตระเวนชายแดนที่34เพิ่มความเข้มงวดนะฮะลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนเลย พร้อมนำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าประจำการเลยท่านผู้ชมมีบังเกอร์ด้วยเห็นไหม
ใช่
เพราะว่ามันใกล้ชายแดนไทยมากอะเอาไปยืนดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจริงๆเอาไปหลบตรงไหน
ไม่มีที่หลบเลย
เอาต้องมีบังเกอร์
ค่ะ
เป็นจุดที่แบบเฝ้าระวังเลยครับท่านผู้ชมฮะ ดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยกองกำลัง KNLA และ KNDO ของกลุ่ม KNU ในเมียนมาเข้ายึดฐานทหารของเมียนมาที่ฐานตานเหล่รัฐกะเหลี่ยงนะฮะตรงนั้นเนี่ยก็ตรงข้ามกับบ้านแม่ต้านตำบลแม่ต้านห่างจากชายแดนไทยไป7 กิโลเมตรแล้วก็การสู้รบเนี่ยนานกว่า1 สัปดาห์แล้วนะครับฝั่งทหารเมียนมาเขาก็ใช้เครื่องบินรบหลายชนิดเข้าโจมตีเพื่อรักษาฐานนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถต้านทานการรุกของฝ่ายต่อต้านเอาไว้ได้สุดท้ายถอยทัพออกไปแล้วก็ถูกยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหนึ่งด้วยนะครับแต่แล้วก็ตามนะฮะยังคงต้องเฝ้าระวังฐานทหารเมียนมาอีก2จุดนะฮะที่ทหารไทยเขาคาดการณ์กันว่าอาจจะถูกโจมตีต่อไปก็คือฐานมอกุยลูอันนี้จะตรงข้ามกับบ้านแม่ละตำบลแม่ละ นะฮะอีกจุดหนึ่งคือฐานมอโพเก้นะฮะอันนี้จะตรงข้ามกับบ้านแม่ต้านนะครับสองฐานนี้อยู่ใกล้กับชายแดนไทยและถ้าเขาสู้รบกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะกระทบต่อบ้านเราได้นะครับขณะนี้ครับยังมีผู้หนีภัยจากความไม่สงบชาวเมียนมามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็คือพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดแม่ละนะฮะจำนวนทั้งหมด215 คน ซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องนะครับ